สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆเลยนะ นั่นก็คือคลื่นกลครับผม จริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่อยู่รอบๆ ตัวเราตลอดเวลาเลยมากกว่าที่เราคิดซะอีก เคยเคยลองคิดเล่นๆไหมครับว่าเอ่อระลอกคลื่นบนผิวน้ำเนี่ยหรือว่าเสียงกีตาร์ที่เราดีดไปจนถึงแรงสั่นของแผ่นดินไหวเลยนะสามอย่างเนี้ยมันดูเหมือนคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อหรือเปล่าว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกันซ่อนอยู่ คำตอบเนี่ยนะเรียบง่ายจนน่าตกใจเลยครับ เพราะว่าทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันคือตัวอย่างของสิ่งเดียวกัน ก็คือคลื่นกลนั่นเองครับ เอาล่ะ ในเมื่อพูดถึงคลื่นกลแล้ว งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วไอ้เจ้าคลื่นกลเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มาทำความเข้าใจพื้นฐานของพลังงานที่มันเคลื่อนที่กันครับ ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ คลื่นกลเนี่ยมันคือการรบกวนที่ส่งพลังงานผ่านตัวกลาง จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง แต่แต่จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตัวสสารของตัวกลางอะครับ ไม่ได้เคลื่อนที่ตามพลังงานไปด้วยนะอ่ะนึกภาพไม่ออกใช่ไหมงั้นลองนึกถึงการเล่นเวฟในสนามกีฬาดูครับ คนดูเนี่ยเขาก็แค่ลุกขึ้นแล้วก็นั่งลงอยู่ที่เดิมใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เราเห็นคือคลื่นมันวิ่งไปรอบๆสนามเลย นั่นแหละครับคือหัวใจของคลื่นกลเป๊ะๆเลย ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องคลื่นได้แบบลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ เราก็ต้องมารู้จักหน้าตาหรือว่าองค์ประกอบพื้นฐานของมันกันก่อน มาดูกันเลยครับว่ามันมีอะไรบ้าง หลักๆ เลยนะครับ คลื่นเนี่ยจะมีส่วนประกอบสำคัญอยู่ สี่ อย่าง อย่างแรกเลยคือสันคลื่น ก็คือจุดที่มันสูงสุด นึกภาพเหมือนเป็นยอดเขาเลยครับ พอมีสันคลื่นก็ต้องมีท้องคลื่น ก็คือส่วนที่อยู่ต่ำสุดเหมือนก้นหุบเขา ต่อมาคือแอมพลิจูด อันนี้คือความสูงจากจุดปกติขึ้นไปถึงสันคลื่น ซึ่งไอ้ความสูงนี่แหละครับที่บอกพลังงานของคลื่น ยิ่งสูงพลังงานก็ยิ่งเยอะ และสุดท้ายครับความยาวคลื่น ก็คือระยะห่างจากยอดเขาลูกนึงไปยังยอดเขาลูกถัดไปนั่นเองครับ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าคลื่นคืออะไร หน้าตาเป็นยังไง แต่คำถามต่อมาก็คือ แล้วเวลาที่คลื่นมันไปเจอกับสิ่งต่างๆ รอบๆ ตัวล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น อืม เรามาดูกันต่อเลยครับว่า พฤติกรรมของมันเนี่ยจะเป็นยังไง พฤติกรรมหลักๆ ของคลื่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ มีอยู่ สี่ อย่างด้วยกัน ก็คือ การสะท้อน การหักเห การเลี้ยวเบน แล้วก็การแทรกสอดอ่ะ เดี๋ยวเรามาถอดรหัสทีละอย่างไปพร้อมๆ กันเลยครับ มาเริ่มกันที่อันแรกเลย การสะท้อน ผมว่าอันเนี้ยน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดแล้วล่ะครับ มันก็คือการที่คลื่นเนี่ยเคลื่อนที่ไป ปั้ง ชนกับอะไรสักอย่าง แล้วก็เด้งกลับออกมา ง่ายๆ แค่นั้นเลย ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดสุดๆเลยนะ ก็คือเสียงสะท้อนในหุบเขา เวลาเราตะโกนออกไป เสียงของเราที่เป็นคลื่นเนี่ยมันก็เดินทางไป ไปกระทบกับหน้าผา แล้วมันก็สะท้อนกลับมาเข้าหูเราอีกรอบ นั่นแหละครับคือการสะท้อนเป๊ะๆ ต่อไป การหักเห ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นตอนที่คลื่นมันเกิดการโค้งงอ ตอนที่มันเดินทางจากตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่ง สาเหตุก็เพราะว่าความเร็วของคลื่นมันเปลี่ยนไปครับ เพราะฉะนั้น keyword สำคัญของเรื่องนี้ก็คือ การเปลี่ยนตัวกลางแล้วก็การเปลี่ยนความเร็ว อันนี้มีตัวอย่างสุดคลาสสิกเลยครับ หลอดในแก้วน้ำ เคยเห็นใช่ไหมครับว่าทำไมมันถึงดูเหมือนหักกลาง นั่นก็เพราะว่าแสงซึ่งก็เป็นคลื่นเหมือนกัน เดินทางในน้ำด้วยความเร็วไม่เท่ากับในอากาศ พอแสงมันเปลี่ยนตัวกลางจากน้ำมาอากาศก่อนจะเข้าตาเราเนี่ย มันก็เลยเกิดการหักเหหรือว่าโค้งงอทำให้ตาของเรามองเห็นภาพมันบิดไปนั่นเอง ทีนี้มาดูการเลี้ยวเบนกันบ้าง อันนี้ก็เป็นการโค้งงอของคลื่นเหมือนกันนะ แต่แต่ว่ามันต่างจากการหักเหนะครับ การเลี้ยวเบนเนี่ยคือการที่คลื่นมันโค้งตอนที่มันเคลื่อนที่อ้อมสิ่งกีดขวาง หรือว่าตอนที่มันลอดผ่านช่องแคบๆครับ ลองนึกตามนะครับทำไมทำไมเราถึงได้ยินเสียงคนคุยกันจากอีกห้องหนึ่งได้ ทั้งๆที่เรามองไม่เห็นตัวเขาเลย นั่นก็เพราะว่าคลื่นเสียงครับ มันเกิดการเลี้ยวเบน อ้อมขอบประตู แล้วก็เข้ามาถึงหูของเราได้นั่นเอง และพฤติกรรมสุดท้ายก็คือการแทรกสอด อันนี้ก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนที่คลื่นตั้งแต่สองลูกขึ้นไป มันเดินทางมาเจอกันครับ พอเจอกันปุ๊บ มันอาจจะรวมพลังกันทำให้คลื่นใหญ่ขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะหักล้างกันจนหายไปเลยก็ได้ นึกภาพตามง่ายๆนะครับ ถ้าเราโยนก้อนหินสองก้อนลงไปในสระน้ำพร้อมๆกัน สิ่งที่เราเห็นมันจะไม่ใช่แค่วงกลมของคลื่นสองวงแยกกันเฉยๆใช่ไหมครับ แต่มันจะเกิดเป็นลวดลายที่ซับซ้อนสวยงามมากๆ ซึ่งลวดลายนั่นแหละครับ คือผลจากการที่ระลอกคลื่นทั้งสอง มันทำปฏิกิริยาต่อกัน หรือที่เรียกว่าการแทรกสอด เอาละครับ เดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งหัวข้อนี้นะครับเราจะมาเปิดเผยพลังที่ซ่อนอยู่ และบางทีก็เป็นพลังที่แบบเหลือเชื่อมากของการสั่นสะเทือน นั่นก็คือเรื่องของความถี่และ resonance ครับ คืออย่างนี้ครับต้องเข้าใจก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยนะ มีสิ่งที่เรียกว่าความถี่ธรรมชาติเป็นของตัวเอง มันคืออะไร มันก็คืออัตราการสั่นที่เป็นธรรมชาติของวัตถุนั้นๆ ถ้าเราไปเคาะมันทีนึง หรือไปผลักมันเบาๆ แล้วปล่อยให้มันสั่นเอง จังหวะการสั่นของมันนั่นแหละครับ คือความถี่ธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นของเล็กๆ อย่างแก้วไวน์ไปจนถึงของใหญ่มหึมาอย่างสะพาน ทุกอย่างมีความถี่ธรรมชาติของตัวเองหมดเลย วิธีนึกภาพที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ คือการผลักชิงช้า ถ้าเราอยากให้ชิงช้ามันแกว่งสูงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย เราจะผลักมั่วๆได้ไหมครับ ไม่ได้ เราต้องผลักให้มันถูกจังหวะเป๊ะๆ ซึ่งจังหวะนั้นก็คือจังหวะการแกว่งตามธรรมชาติของชิงช้านั่นเอง และไอการผลักให้ถูกจังหวะนี่แหละครับ มันนำเรามาสู่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า resonance หรือการสั่นพ้อง มันคือปรากฏการณ์ที่ทรงพลังมากๆครับ ที่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ เราให้แรงกระทำกับวัตถุด้วยความถี่ที่ตรงกับความถี่ธรรมชาติของมันพอดิบพอดี พอจังหวะมันตรงกันเป๊ะ พลังงานมันก็จะถูกเสริมเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้การสั่นนั้นมันรุนแรงขึ้นแบบมหาศาลเลยครับ เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือประโยคนี้เลยครับว่า แรงที่ดูเล็กน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับน้ำหนักของโครงสร้างทั้งหมด สามารถทำให้เกิดความเสียหายที่ร้ายแรงได้ โอ้โห นี่มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่า resonance เนี่ยมันทรงพลังขนาดไหน แค่แรงผลักเบาๆ แต่ถ้าถูกจังหวะ ก็สามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้เลย เห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นการสะท้อน การหักเห หรือแม้กระทั่งพลังที่น่าทึ่งของ resonance พฤติกรรมที่มันดูซับซ้อนพวกนี้ สุดท้ายแล้วล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจากหลักการพื้นฐานง่ายๆของคลื่น ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่แหละครับ ทีนี้พอเราเข้าใจพื้นฐานทั้งหมดนี้แล้ว ลองมองไปรอบๆตัวดูสิครับ เราอาจจะเริ่มเห็นพลังของ resonance แล้วก็พฤติกรรมของคลื่นพวกนี้ ซ่อนอยู่ในปรากฏการณ์ต่างๆ หรือแม้แต่ในเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน มันมีอะไรอีกบ้าง โลกของเราเนี่ยเต็มไปด้วยการสั่นสะเทือนที่รอให้เราไปค้นพบอีกเยอะเลยครับ